แรงที่สุดของซานิก คือผมไป test มาแล้ว ไอเทมเซตนี้แรงมาก ลองไปใช้กันดูครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู แท้งของเต็ม เลือดผมน้อยกว่าดูนะ
มังกรจู่โจมจัดการเอง
ดูครับ ดูเลือด ดูเลือด ดูเลือดเขาลดดู แล้วยิ่งกด skill นี้นะครับ คือซานิกป่าห้ามใช้แหละครับ
ข้าไร้เทียมทาน
ต้องไปใช้ซานิก มันก็ฟาร์มป่าได้แหละแต่ต้องใช้เป็นไอเทม
น้ำแห่งกษัตริย์
ป่า แล้วคือออกไอเทมเนี้ย cooldown คือเร็วมากดูดิ
ข้าจะยืน
ดูเลือดดีมาก
Your team has destroyed a tower.
นี่ก็เป็นไอเทมนะ เดี๋ยวลืมดูอีกทีนะ โคตรแรง
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ดูดิ
ลงมังกรจู่โจม
ยังรอดอ่ะ
Legendary!
ข้าไร้เทียมทาน
ก็สำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลานะ ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย